สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ 12 นะครับ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 เป็น เหตุการณ์ที่ลูกาเองนั้นได้บันทึกถึงการข่มเหง ใน เวลานั้นที่เกิดขึ้นนะครับ มันมีหลายช่วงนะครับ ซึ่งในเวลานี้เองนั้นก็เกิดจากกษัตริย์เฮโรดซึ่งเขาเองนั้นเนี่ยต้องการที่จะเอาใจคนยิวนะและเขารู้ว่า คนยิวเองนั้นเนี่ยไม่พอใจนะหรือว่า <coughs> มีใจที่ไม่ได้ชอบนะพวกที่นับถือทางนั้นคือทางของพระเยซูคริสต์นะครับและแต่ก็ไม่มีใครที่จะกล้าขึ้นมาแตะต้องคนเหล่านั้น เพราะว่าจะเห็นการอัศจรรย์เห็นการรับรองที่มาจากพระเจ้า และมีการแต่ก็มีกลุ่มคนเองนั้นเข้ามาแตะนะครับ หรือว่าเข้ามาข่มเหง คริสเตียนในเวลานั้นเองนั้นเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะในเหตุการณ์ครั้งนี้เองนั้นเฮโรดก็ได้ฆ่ายากอบซึ่งเป็นหนึ่งใน 12 อัครสาวกอัครทูต ในเวลานั้น ซึ่งยากอบผู้นี้เองนั้นก็เป็น พี่ของยอห์นนะครับ และหลังจากนั้นเฮโรดเองนั้นก็ได้จับเปโตรนะครับและรอเวลานะถ้าเป็นการรอเวลาคือรอเวลาประหารชีวิตของเปโตรนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยที่ลูกาเองนั้นได้บันทึกก็คือว่าการตอบสนองของคริสตจักร การตอบสนองของคริสตจักรเองนั้นเนี่ยกลับไม่ได้ตอบสนองด้วยความกลัวหรือต่างคนต่างหนีต่างคนต่างอยู่นะครับเอาตัวรอดนะไม่ใช่นะแต่คริสตจักรเองนั้นเนี่ยได้ตอบสนองต่อเหตุการณ์ในความการข่มเหงในครั้งนี้ด้วยการอธิษฐานต่อพระเจ้า และท่าทีการอธิษฐานคืออะไรครับ ลูกาเองนั้นได้เขียนไว้ชัดเจนว่าอธิษฐานด้วยความกระตือรือร้น แปลว่าหัวใจของพวกเขาเองนั้นแม้ว่าจะเจอพวกเขาจะเจอการข่มเหงหนัก และการข่มเหงนั้นก็คือเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นความตายนะครับ แต่พวกเขาเองนั้นยัง ใช้ทางออก <coughs> หรือเผชิญหน้ากับปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นด้วยการอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า และอธิษฐานด้วยจิตใจแห่งการกระตือรือร้น ก็คือว่าด้วยหัวใจที่ มั่นคง หัวใจที่มุ่งหวัง หัวใจที่วิงวอน หัวใจที่แสวงหาพระเจ้านั้นหนุนใจพี่น้องครับชีวิตของคริสเตียนไม่ว่าเราจะเผชิญกับปัญหาอะไรก็ตาม สิ่งที่เราเองนั้นจะตอบสนองต่อปัญหาต่างๆเหล่านั้นคือการเข้ามาหาพระเจ้า และพึ่งพาพระองค์มีจิตใจแห่งความกระตือรือร้นในการแสวงหาในการอธิษฐานในการพึ่งพาพระเจ้า ไม่ใช่เข้ามาหาพระเจ้าด้วยการอธิษฐานนะแต่อธิษฐานแบบบ่นต่อว่า หรืออธิษฐาน พูดกับพระเจ้าด้วยการแบบนะ พัฒนา ถึงด้านลบนะครับแต่ไม่ได้เข้ามาหาด้วยความไว้วางใจและเข้ามาหาด้วยใจการพึ่งพาพระองค์เพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องที่เราจะมีชีวิตในการ พึ่งพาพระองค์ นะครับแสดงออกด้วยการอธิษฐานอย่างกระตือรือร้นต่อพระเจ้าถึงเรื่อง นั้นๆที่เราเองนั้นกำลังเผชิญอยู่อธิษฐานอย่างเจาะจงอธิษฐานด้วยความกระตือรือร้นพึ่งพาพระองค์ด้วยความไว้วางใจในพระองค์นี่คือชีวิตแห่ง การอธิษฐานนะครับและชีวิตของคริสตจักรในเวลานั้นนะไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปแต่ทุกคนร่วมใจกันในการอธิษฐานเผื่อนะครับเปโตรในเวลานั้นชีวิตของเราเช่นเดียวกันให้เราเองนั้นเป็นหนึ่งเดียวกันในคริสตจักรด้วยหัวใจแห่งการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันเพื่อภาระ ต่างๆนะเพื่อ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะเป็นใจเดียวกันในการอธิษฐานพึ่งพาพระองค์ด้วยใจแห่งความกระตือรือร้นในพระเจ้า เพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ